สวัสดีค่ะ พ้อกับหยงมาจ้ะ ช่วงนี้พ้อกันบ่อยเพราะว่าว่างจ้ะ มื้อนี้หยุดเปิ้นเชื่องมาว่างก็ไปเฮ็ดงานมาแล้วสี่ชั่วโมงมานี่พอดีคนจะมาเฮือน วันศุกร์นี้คนจะมาเฮือนก็เลยต้องทำความสะอาดห้องน้ำเจ้าของเนาะค่ะ อันนี้คือห้องน้ำข้างบนเนาะจ้ะ เจอ มาดูกันในห้องน้ำก่อนนะจ๊ะว่าเป็นยังไง เปิดน้ำใส่เลยนะคะ เปิดน้ำ ให้มันเปียกไปเลยเนาะ แล้วแต่ ใครทำยังไง แต่ยงให้แบบนี้เนาะจ้ะ เล่นน้ำไหมคะ เล่นน้ำ เปิดน้ำใส่เสร็จ ก็สิเอา ต้องเปียกอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันก็สิบ่สะอาดนะ อันนี้ค่ะ น้ำยา สีดสีดใส่ แล้วเราก็เอาฟองน้ำขัดน้ำก้นนะจ๊ะ ฟองน้ำขัดรอบทีหลัง มันไก่หมดนะจ๊ะ น้ำยาก็เลยต้องใส่มันหมดเสียดาย ใช้หมดแล้วก็จะได้ทิ้งเลยนะจ๊ะ อันนี้ ห้องน้ำนี้มันไม่ค่อยได้ใส่จ้ะ เพราะว่า ยามลูกมาหรือว่าคนมาเฮือนหรือว่าย้ายมาหยามมันจะ ก็สิใส่ห้องน้ำข้างบนนี่ค่ะ ข้างล่างก็สิมีห้องน้ำอีกคือกัน ข้างล่างมีสองห้องน้ำของหนูกับของพ่อใหญ่แยกกันนะจ๊ะ ของไผของมัน เออ อันนี้อาจจะขัด กะสิประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเขาบ่ขัดจังเสียมันสิขึ้นล่าจ้ะ มันสิขึ้นล่าเท่ากับ ขัดขัดไป ไปเฮ็ดเรื่องมาจากที่จังสิละจ้ะ ขัด ปกติกระจกเนี่ยถ้าเอา น้ำยา เช็ดหน้าต่างนะคะเช็ดกระจกน่ะก็ได้แต่ว่านู้น มักใส่เนี่ยจ้ะเอาฟองน้ำคัดคัดพวก ไอ้ เม็ดน้ำที่มันค้างคามันจะได้ออกนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ปิดเจ้าของไว้วันนี้ แล้วแล้วก็ ราดน้ำค่ะ ราดน้ำตามเลยล้างออกนะคะ ข้างหน้ามันมีมองอะไรหน่อยๆสำหรับคนผู้หน่อยคือ มันจำไอ้เทียนมีจำกัดนะจ๊ะก็เลยได้เห็ดหน่อยๆเห็ดหน่อยๆมันอยู่สั่นอยู่ทางสั่นสอง บ้านประมาณชั้นมีชั้นหนึ่งกับชั้นสอง ชั้นสองมันยังไม่เสร็จ เพราะว่าหมากไม่ดกจ้ะเงินไม่ดกทำยังไงก็ไม่เสร็จสักที เงินไหลเนี่ยสร้างข้าวเดียวอวดแล้วนะจ๊ะ ทำตาม สมรรถภาพของเรานะจ๊ะ เสร็จแล้ว ก็จะปล่อยไว้ให้มันแห้งนิดนึง แล้วก็มาทำอย่างอื่นต่อ เสร็จแล้วก็สิมา ปล่อยมันแห้งจักหน่อยนึงมันค่อยสิเอ็นเสร็จออกง่ายนะจ๊ะ เช็ดกระจก เช็ดกระจกอ่างล้างมือเนาะ แล้วก็เอาฟองน้ำตัวนี้นะคะ เนี่ย อ่างล้างมือ มันบ่มันบ่สกปรกหรอกจ้ะมันแต่ขี้ฝุ่นจ้ะซื่อๆมันตั้งแต่อีอันน้องแอนมาเพิ่นบ่ได้ทำความสะอาดเนาะมันแต่ลูกสาวน้อยมาเพิ่น ก็แค่นี้ละจ้ะ ทำไปด้วย ค่อยทำไป อันนี้เฮ็ดฟ้าวๆนะจ๊ะเพราะว่า จะไปเก็บข้างล่างมันจักนิดจักหน่อยคนมาเห็นมันจะอายเขาเจ้าบ่เมียนบ่หยังเลยก็เลยเนาะ ก็เฮ็ดข้างล่าง ตอนเช้าก็ทำความสะอาดข้างล่างหม้องครัวกับห้องน้ำเจ้าของแล้วแล้วเหลือห้องน้ำพ่อใหญ่ก็สิได้ไปเฮ็ด ให้มันสะอาดสะอ้าน คนมาเยี่ยมบ้านจะได้ไม่ขายขี้หน้า บ่ว่าบ่ค่อยมีเวลานะจ๊ะเวลาไม่มีอีกอย่างหนึ่งบ้านก็ยังไม่เสร็จมันก็รกรกอย่างนี้แหละมันก็ไม่เหมือนบ้านที่เสร็จแล้วนะคะ ไอประตูห้องน้ำจะเป็น จะเป็นไอประตูกระจกนะจ๊ะลูกก็จะเอาเอ็น น้ำยาเช็ดกระจกเช็ดเช็ดเช็ดไอฉีดฉีดแล้วก็เช็ดเช็ดเลยจ้ะ ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะอันนี้เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดลวกๆพอเวลา ถ้าเรากินข้าวเช้าอยู่ไหมก็สิว่าเออถ้าเรากินข้าวเที่ยงอยู่ไหม ข้าวเที่ยงบ่กินอยู่เฮ็ดแต่เวียก ว่าสิเป็นทอดเนื้อกินอยู่ คันเฮียนแล้วเนี่ยก็สิไคแล้วโอ้ยเฮียนกันนานแล้วคือว่าเฮา หาเงินไปเฮ็ดไปนำเนาะ บ่ได้มีเงินก้อนเงินทางว่าจะได้เฮ็ดบึมบั่มบึมบั่มคือเขาเจ้าเลย อันนี้ก็ดีเนาะ เฮ็ดคือกันล่ะ ตามตามสารภาพเรานะจ๊ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไอ้กระอ่างล้างมือแล้วก็ประตู ห้องน้ำ แล้วก็ผ่าตัวเนี่ยที่ห้าเสร็จ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือ ประตูห้องน้ำนะคะ จะเป็นกระจก แล้วแล้วจ้า ที่เมื่อกี้เนี่ยเฮ็ดเนาะ แป๊บเดียว ย่างโดนกับแค่ครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ อ่า อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นโถส้วมเนาะ เรียบร้อยแล้ว นะคะ ภายใน สามสิบนาทีนะคะทำเร็วๆฟ้าวๆทำฟ้าวๆแล้ว เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ห้องนอนข้างบนนะจ๊ะ อันนี้เตรียม อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับรับแขก วัน วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ดูวิวข้างนอกกันไหมจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ หน้าบ้านก็จะมี คลองน้ำจ้ะไว้ซิดเบ็ดนะจ๊ะ เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะห้องข้างบน